หลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร หลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชร วัสดุสำริดลงรักปิดทอง ขนาดหน้าตักกว้าง สองศอกหกนิ้ว สูง สามศอกสามนิ้ว ศิลปะสมัยเชียงแสนรุ่นแรก ประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดท่าหลวง และเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิจิตร ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง สมุหเทศาภิบาลมณฑลพิษณุโลก ให้เสาะหาพระพุทธรูปลักษณะดี ประดิษฐานไว้ณระเบียง วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เพื่อให้เป็นแหล่งศึกษาพุทธศาสนาต้นแบบของพระพุทธรูป ของสกุลช่างทั้งหลายที่ปั้นหล่อขึ้น หลวงพ่อเพชรมีพุทธลักษณะตรงตามต้องการ ขณะอัญเชิญเข้ามาถึงเมืองพิษณุโลก ได้ข่าวความทุกโศก ปริเวทนาของชาวพิจิตรที่ต้องสูญเสียพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง จึงให้อัญเชิญกลับคืน ระหว่างทางและพักที่วัดท่าหลวงเมืองใหม่จังหวัดพิจิตร ราษฎรเมืองใหม่ได้รู้ข่าวต่างหลั่งไหลมาสักการะหลวงพ่อเพชรที่วัดท่าหลวงอย่างเนืองแน่น ราษฎรเมืองเก่าและเมืองใหม่ต่างวิวาทยื้อแย่งหลวงพ่อเพชร ฝ่ายหนึ่งจะนำกลับอีกฝ่ายหนึ่งควรให้ประดิษฐานอยู่ที่เมืองใหม่ และได้พักอยู่แสดงความหมายว่าหลวงพ่อเพชรประสงค์จะพักอยู่ที่เมืองใหม่ พระธรรมทัศมุนีวงศ์มงคลพิจิตรหรือหลวงพ่อเอี่ยม เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรและเจ้าอาวาสวัดท่าหลวง เป็นผู้ที่ราษฎรทั้งสองฝ่ายเคารพและนับถือเข้ามาไกล่เกลี่ยห้ามปราม สามารถตกลงกันได้ว่าหลวงพ่อเพชรควรประดิษฐานณพระอุโบสถวัดท่าหลวงด้วยที่เป็นเมืองใหม่ ส่วนเมืองนครชุมเป็นเมืองเก่าหลวงพ่อเพชรเคยประดิษฐานมาแล้ว ควรจำลององค์ใหม่ขึ้นมาแทน
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมยานที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์อัญญาพรหมยาน ทักไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หรือติดตามใน Facebook อัญญาพรหมยานได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ